สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกนะครับเด้อ มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่สายที่พาพี่น้องมา เบิ่ง เรื่องกล้วยๆเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายมาเอามะกล้วยครับพี่น้องปั้มมะกล้วยครับปั้มมะกล้วยครับพี่น้องพูดเด้อพูดเด้อพูดเด้อโอ้ครับต้นมะกล้วยนะครับพี่น้องเด้อ นี่หางเพิงพี่น้องพ่อใหญ่สายรอไว้หางเพิงครับนี่ หางเพิงพี่พี่พี่หางเพิงครับนี่ นี่เด้อครับพี่น้องหางเพิงนี่เด้อนี่เด้อนี่หางเพิงนี่ ไฟสายตั้งไว้นี่บัดนี้มันบ่เข้าครับพี่น้องหางนี้มันบ่เข้าพี่น้องนี่บ่เข้าก็เลย ก็เลยเอาไว้เอ่อรอหาปีหน้าครับปีหน้ามันมาใหม่นะพี่น้องเนาะ วันนี้บอกกล้วยอยู่ใกล้หางเพิงครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่สายที่มาเอาบอกกล้วยครับพี่น้อง เอาบอกกล้วย ป้าบอกกล้วยก่อนพี่น้อง เอามาคอยลงคอยลงครับพี่น้องนี่ ครับเนี่ย แบก แบกกล้วยครับพี่น้องแบกกล้วย พี่น้องปั้มเลยครับพี่น้องปั้มลงเลยนี่ มันใกล้หางเพิง อันนี้งาปาล์ม ปาล์มออกก่อนครับพี่น้อง บ่ตัดมัน เดี๋ยวพี่น้องเดินมาอยู่ครับ ใกล้ๆต้นปาล์ม มันว่าตัดกล้วยก็ต้องตัดต้นตัดเครือออกให้เบิดครับพี่น้องเนาะเป็นว่าดิ ต้องตัดออกให้เบิดครับพี่น้อง เรื่องกล้วยกล้วยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เฮ็ดอีหยังกับกล้วยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้กินกล้วยพี่น้องกล้วยสุกกล้วยสุก มากล้วยน้ำสุก พี่น้อง นะครับโอ้พี่น้องเครือบักไง เครือบักไงเครือบักไง เดี๋ยวพี่น้องแล้วแล้วไปดิโอ้ยแบก แบก แบกกล้วยครับแบกกล้วย เครือบักไงพี่น้องเครือบักไง พี่น้องเด็กพูดพูดพูดพี่น้องเครือบักไงหน่วยบักไงครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกล้วยสุกมาเอากล้วยไปกินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เครือบักไงพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่สายที่เอาไปเฮ็ดนั่น น่าให้เบิ้งพี่น้องที่ไปปาดบักกล้วยให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อสาธิตกับการปาดบักกล้วยครับ สำหรับพี่น้องพ่อใหญ่สายเอากล้วยมาแล้วครับพี่น้องกล้วยมาแล้วเด้อกล้วยน้ำสุกขาเครือครับพี่น้องสุกขาเครือครับพี่น้องนี่น้อยบักใจครับพี่น้อง มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าหวีพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่สายใช่ไหม มาสาธิตมา แซะบักกล้วยเด้อพี่น้องเด้อปาดบักกล้วยปาดหวีบักกล้วยครับพี่น้องแบบกล้วยกล้วยครับ ผู้ใดมีมีดกรีดยางที่มันหักแล้วครับพี่น้องเด้อ เออพ่อใหญ่สายเกิดได้แนะนำเธอหนึ่งแล้วล่ะครับพี่น้องเรื่องปาดบักกล้วยแซะบักกล้วยหวีบักกล้วยที่ ง่ายๆครับพี่น้อง มีมีด กรีดยางอย่าทิ่มเด้อพี่น้องเด้อเอามาเฮ็ดกรีดมาตัดบักกล้วยครับพี่น้องเด้อนี่นี่มันเป็นงองอโค้งๆพี่น้องนี่เอาเข้าไปนี่พอดีครับพี่น้องนี่ จะเอาด้านหลังด้านท้ายก็คงจะได้ครับพี่น้องนี่เด้เห็นเด้อย่างที่ครับพี่น้องนี่ อย่างที่ก็ได้ครับพี่น้องนี่เด้นี่ นี่ครับพี่น้อง นะครับเด้เด้มันง่ายๆครับพี่น้องเด้ปาดง่ายพี่น้อง ปาดด้านก้นด้านหลังก็ได้ครับพี่น้องเด้นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ทางด้านหน้าก็คือได้ครับพี่น้องเด้ นี่มันมัน มันมันเข่าร่องพอดีครับพี่น้อง เด้ เด้พี่น้องเด้เด้ เนี่ยพี่น้องเด้อกล้วยครับกล้วยกล้วยครับพี่น้อง กล้วยกล้วย นี่ครับพี่น้อง มันจะงองอเขาพอดีครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีมีดอัน กรีดยาง เกามีดยางมีดยางหักยายาทีมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้มันไปเลยหน่อยหนึงครับพี่น้องมันชี้แงะ พี่น้องเด้อ อันมันจะงองอครับพี่น้องนี่มันจะล่องเขาล่องพอดีครับพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ แกะก็ได้ง่ายพี่น้องง่ายๆ พี่น้องง่ายๆได้พี่น้องได้อเด้อ พี่น้องเด้อคันผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ คันมาคันชอบใจก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใหญ่สายเลยนะครับ กล้วยกล้วยครับพี่น้องกล้วยกล้วย สุขาเครือครับพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายเฮ็ดอันนี้สิดอกว่าหาที่คันเขาลองนั่นแห่งง่ายพี่น้องง่าย มันมีหน่วยนี่บังคับอยู่นี่ครับพี่น้องดิ ได้ขั้นเขาด้านนี้ก็แห่งดีพี่น้องเด้ นี่พี่น้องง่ายง่าย มันจะเขาล่องพอดีเลยครับพี่น้อง เด้ หักพอดียามัดตัวมันสุกล่ะ เออสุกพี่น้องเด้อ กล้วยกล้วยครับพี่น้องกล้วยกล้วยบักกล้วยสุกครับพี่น้องน้ำมาบักกล้วยไปกินนะพี่น้องเด้อพุ่น กล้วยสุกคาเกลือพี่น้องอ่าอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คันมาคันชอบใจอย่าลืมให้กำลังใจพ่อสายนะครับบักกระดิ่งด้วยนะครับเด้อ กล้วยกล้วยครับพี่น้อง เออมีด นี่แหละครับมีดอันกรีดยางแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่เด้ ของงอครับพี่น้อง เออสวัสดีครับบักกระดิ่งนะครับ